จากการ์ตูนในหนังสือสู่อนิเมะยอดฮิตที่ติดคุยมากกว่าต่อย จนกลายเป็นเกมแอคชั่นให้แฟนๆคลั่งไคล้สายกล้ามมาลองกันในวันนี้กับ baki hanma blood arena เกม สอง ดี ที่คุณต้องปะทะกับนักสู้หน้าตาคุ้นเคยจากการ์ตูนเรื่อง Baki จอมประจันบาน โดยเกมจะนำเสนอรูปแบบ gameplay ผสมผสานระหว่างความแม่นยำ จังหวะและความตื่นเต้น สไตล์โชเนนเพื่อส่งมอบประสบการณ์การต่อสู้ที่สุดแสนจะเร้าใจในสังเวียนเลือด โดยผู้เล่นจะมีเป้าหมายนำ Baki เข้าสู่การแข่งขัน เพื่อทำให้เขากลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสังเวียนได้หรือไม่ มีเพียงผู้เล่นที่มีความสามารถสูงเท่านั้น ถึงจะกลายเป็นที่หนึ่งใน Blood Arena แห่งนี้ และคู่ต่อสู้ที่ Baki ต้องเผชิญหน้า มีมากถึง สิบสอง ตัวละครที่มีสไตล์การต่อสู้แตกต่างกันไป ในสนามแข่งขัน ห้า รูปแบบ คุณพร้อมที่จะรับบทนักสู้ และบู๊ด้วยความเบียว เพื่อปลดปล่อยท่วงท่าจากอนิเมะแล้วหรือยัง ส่วนตัวผมนะครับผม หนึ่งในสิ่งที่ผมอยากรู้จากเกมนี้มากเลยนั่นก็คือสคริปต์ cutscene มันจะยาวกว่าฉากต่อสู้หรือเปล่า <laughs> อันนี้แซวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ สามารถไปพิสูจน์กันได้แล้วที่ Steam ณ บัด now